มาครับผมแหม ต้อนรับศักราชใหม่นะครับผมด้วยอันนี้แล้วกันนะ ด้วย Marvel Snap นะครับผมเอาละคราวนี้นะครับโอ้โหแต่ผมทำนอกรอบไปเต็มเลยนี่ อันนี้ที่ผมจะลงตอนปีใหม่นะครับอันนี้ นี่ Winter Variant Cut นี่ยังมีโอกาสอยู่มั้งเนี่ย ต่างๆมากมายพาราคอสมิกผมไม่เอานะครับอันนี้ ก็ไม่เอา ผม daily ประจำวันผมได้นี้แล้วทุกคนคงได้กันหมดนะครับนั่นคือนี่ครับผมอุ้ย ลายเซ็นของนิกฟิวรี่คนแสดงที่เป็นนิกฟิวรี่ทุกคนน่าจะได้กันหมดนะถ้าใครเล่นเกมเนี้ย เนี่ยนี่คือเด่นสุดที่สุดแล้วอะชอบมากเลยเป็นของ rare ด้วยเนี่ย ได้คนละ1ใบครับโอ้โหเท่มากๆเลย ที่ผมได้เยอะขึ้นแล้วเนี่ย จริงๆอัปเดตมาสักพักแล้วนะผมตรงร้านค้าผมเนี่ย เหมือนชาวบ้านเขาแล้วตอนนี้โอ้โห 1,800เลยเหรอแพงจัง ซันสปอต ดูตัวนี้ ดูโปรไฟล์แหม ดูดิครับ เนี่ยผมอุ้ยเดร์เดวิลเหรอเฮ้ยผมล็อกไว้ก่อนได้ไหมอะอยากได้อะ <laughs> ขอไปซื้อทีหลังนะครับ turn 5จะได้ดูก่อนนะเออดีเนี่ยล็อกไว้เลยอะ ผมไปซื้อคาร์ดอันนั้นก่อนหน้านี้แล้วนะครับเก็บฟรีก่อนโอเค ซื้อการ์ดอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว ผมไปซื้อการ์ดอะไรนะ ผมนึกไม่ออกอ่ะเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน เออผมนึกไม่ออกจริง <laughs> เออเกี่ยวกับทำลายล้างนี่แหละใช่ผมซื้ออะไรมาอ๋อผมซื้อเวนอมมาครับนี่ไง ผมนึกออกแล้วครับเวนอมไง เวนอมนี่มันอยู่ชุดทำลายล้างผมจะใช้ชุดทำลายล้างนะครับ ในคลิปนี้ผมจะเล่นแค่2ตาเท่านั้นนะครับ2ตาเท่านั้นเจ้านี้1แล้วก็ชุดเทพ1นะครับมา เล่นไปเลย ลุย นี่ครับผมไอ้ลายข้างหลังผมก็ได้ฟรีมาเหมือนกัน เล่นเลเวลไปเรื่อยโอ้โหแสดงว่าคนนี้นี่ เขาได้นี่แล้วนะเนี่ยคนนี้ ได้แล้วนะครับ ดีเลยไม่สนใจ อุ้ยจั่ว2ใบว่ะ เฮ้ยมีเดทเลยแล้วว่ะเดทล็อกว่ะ ผมก็ต้องเอาเดทพูลลงมาก่อนนะครับ turn ต่อไปจะเอาโนวาลงมา โอลิมเปียนะครับ ที่ที่สอง โอ้โห โอ้ย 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 มันโชคดีมากเลยตัวเนี้ย ลงมาไม่ได้แล้วอ่ะยังไงดีอะทีเนี้ย เอาคานาชดีกว่าว่ะเดี๋ยว turn หน้าต้องเอา โอ้โห ต้องรอตาที่4เลยอ่ะ เรามูฟเวอรีนต้องลงนี้ให้ได้อ่ะ เหนือกว่าแน่นอนเลยอ่ะ Expansion โอ้โห งั้นผมเอามูฟเวอรีนลงก่อนแล้วกัน เฮ้ย มอฟ โอ้โห ช่างชี ดีนะเราไม่มีเท่าไหร่ เฮ้ย ลงอะไรมาวะ ลูกเขต การ์ดทุกใบของคุณจะไม่ถูกลดพลังต่อสู้ โอ้ ดีจังเลยว่ะ การนี้ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย No มีพลังต่อสู้เท่ากับการ์ดที่คุณมีถูกทำลายในเกมนี้รวมกัน ต่อสู้เท่ากับการ์ดคุกใบที่ถูกทำลาย โอ้ อ่ะ ผมเอาอันนี้กัน คานาช อิเล็กต้า ลงตรงกลางลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ มา นี่ทริคของผมครับ นี่ มันจะเพิ่มให้ เฮ้ย ขอลงตรงกลางนะ เอาตรงกลางผมลงไม่ได้เนาะ เอาโถเอ้ย อ๋อ นี่ไงอ่ะ มันบวกเพิ่มขึ้นจริงด้วยอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห คิดหนักเลยอ่ะ ผมคิดหนักแล้ว เอ้ย ขอเอาเดดพูลลงดีกว่าวะ เฮ้ย เอานิกฟิวรี่ลงดีกว่า เออ นิกฟิวรี่ลง ไปเลย ไปจะจั่วการ์ดให้นะครับ ประมาณ2-3 ใบอ่ะ โอ้โห ไดโนเสาร์ โอ้ย เล่นฉลาดมากอะ เอาไดโนเสาร์ลงมา ดมบวก5 โอ้ ดมบอทนี้น่าทางจะยากว่ะ เอ้ย โห ยากว่ะ อ๋อแต่ผมมีวิธีแล้ว <laughs> นี่ไง <laughs> ผมบอกแล้วผมมีตัวสำรองอ่ะ อันนี้ลงฝั่งนี้แล้วกัน เฮ้ย ลงนี้ลงนี้ ผมมีตัวสำรองครับผม ฮักเน็ตใช่ไหม เจอนี่หน่อยเป็นไง <laughs> โอ้ สุดยอดไปเลย โอ้โห อันนี้โกงนี่ว่ะ อุ้ยการนี้โกงครับเนี่ย อุ้ยถ้าถูก อุ้ยถูก อุ้ยตัวนี้โกงนี่ว่ะ ถ้าการ์ดไหนถูกทำลายไม่ได้ฝั่งเราหรือฝั่งศัตรูอ่ะ มันเพิ่มหมดเลยอ่ะ อุ้ยการ์ดนี้ดีว่ะ โอเค แต่เราชนะนะครับ โอ้ <laughs> เย่ชนะ บักกี้ว่ะ เอาอีกตาหนึ่งนะครับ วินเทอร์วาเลียนนี่ผมได้ตัวไหนวะ ผมได้ตัวนี้เปล่าอ่ะ วินเทอร์วาเลียน รู้สึกผมได้ตัวนี้มั้ง <laughs> วินเทอร์วาเลียนอ่ะ ผมได้ม็อบอ่ะ <laughs> วาเลียนเอ็กไซอ๋อ ไม่น่าใช่ครับ อันนี้ เอ้ย ผมอัพนิกฟิลลี่ดีกว่าว่ะ นี่ลายเซ็นเท่ๆนะครับผม เอาให้เห็นกันเลย แอนิเมชัน อ๋อ เป็นอย่างนี้เอง สวยว่ะ สวยยิ่งเลย สเปกตรัม บูสเตอร์ อ๋อ สเปกตรัม เหรอ ไอ้ นี่ ตัวนี้ใช่ไหม โอ้ ขาดอีก10อ่ะ โอเค อีกตาหนึ่งนะครับ ผมใช้ขั้นเทพเลยแล้วกัน การขั้นเทพ อันนี้ล็อกอินหลังจากนี้อีกนะครับ นี่ ผมได้รูปโปรไฟล์ด้วยเห็นปะ นี่ครับ ระวังล็อกอินช่วงครึ่งที่เหลือนะครับ นี่ผมได้นี่มา มีรูปนี้ด้วยวะเนี่ย เนี่ยรูปเนี้ย 31 เนี่ย ดูชุดการ์ดเทพของเราดีกว่าเป็นไง มันจะ work ไหมนะครับผม นี่ผมอัดสั้นๆเลยนะครับ แค่2แมตช์ก็พอแล้ว ต้อนรับปีใหม่นะครับผม เอาละมา เพื่อการเสียเวลานะครับ snap เหมือนเดิมว่ะ อุ้ยบวก2ครับ สถานทูตวากันดา โอ้ เจ๋งเลย แต่ลงไม่ได้เลย <laughs> ลงไม่ได้เลยครับ โอ้ แย่เลย ลงอะไรไม่ได้เลยทักทายก่อนสวัสดีนะครับ แรคคูนโอ้โหแรคคูนการ์ดนี่ไม่เคยเห็นว่ะ โอ้โหการ์ดสวยมาก โอ้ไม่ได้อีก Hellfire Club 1 Energy ไม่สามารถลงได้นะครับอ๋อ เขาข้ามเหมือนกันเว้ย เขาลงก่อนนะครับโอ้ Crimson Cosmos ว่ะ1 2 3 Energy ไม่สามารถลงที่ได้แสดงว่าถ้า4 5 6นี่คือลงได้ว่ะ ผมเอาการ์ดเพิ่ม Energy ก่อนดีกว่าว่ะ turn หน้าจะได้บวก1 turn ที่4ก็4บวก1เป็น5นะครับ นี่4บวก1เป็น5เห็นไหม เฮ้ย เอาซันสปอตลงมาดีกว่าวะ อ๋อ1 Energy ลงไม่ได้เว้ยต้องลงฝั่งนู้นอีกโอ้ย น่าสงสารอ้าวเปลี่ยนเลยว่ะ Mindscape โอ้โถเอ้ย โอ้ยฟันทำไมจะฟันตัวนี้ซะหน่อยอะฟันไม่โดนนะ โอ้โหไดโนต้องไดโนเสาร์แล้ววะกลัวจะมีชางชีดิ ชางชีเป็นเหตุเลยอะ เอาโอเคผมไปทางนี้แล้วกัน ตาซ้ายจะลงเฮลิแคริเออร์แล้วกันนะเพราะได้บวกมาจากสตาร์ดูวากันดาบวก2มา ไงก็ต้องลงอะ ไม่เอานิกฟิวรี่อยู่แล้วนิกฟิวรี่นี่มันน้อยเกินไปอะ โอ้โหเขาใจลงว่ะ โอ้โหไดโนเสาร์หมดสิทธิ์ชนะแล้วไอ้ฝั่งนั้นน่ะ โอ้ turn สุดท้ายทำไงวะเนี่ย โอ้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเลยเฮ้ยแกมบิดว่ะ คือในการ์ดของมันมาแกมบิดแกมบิด มาได้การ์ดเราไปแล้วว่ะ มีให้แคริเออร์ด้วยว่ะ ทิ้งการ์ด1ใบในมือคุณสุ่มทำลายการ์ด1ใบโอ้โหยากว่ะ ไอ้แกมบิดนี้ยากเลยเว้ย3โอ้ เอาแกมบิดลง1ครับ แล้วก็ ซิปแล้วกัน ไม่เอาอะเอาแกมบิดลงนี่ดีกว่าแกมบิดลงนี่ ไอซิปลงนี้ การ์ดด็อกเตอร์ดูมาทิ้งไปเถอะช่างมัน โอ้ยมันลงแค่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวอะ ทำลายซะนี่แน่อะโถเอ้ยทำลายทางนู้นทำไมวะ เอ้ยดูการ์ดศัตรูก่อนวะ โอ้โหแคริเออร์จริงด้วยวะแพ้ครับ <laughs> มันได้การ์ดดีไปอะมันการ์ดของเราทั้งนั้นเลย การ์ดไม่ลุงเลย ตอนแรกจะเอา2ตาผมเอาเพิ่มอีกตาได้ไหมอะ ไอ้การ์ดนี้จะรุ่งกว่าว่ะไอ้การ์ดทำลายล้างเนี่ย ที่รูปร่างจะรุ่งกว่าว่ะ อ่ะอีกตานึงครับอีกตานึงแถม การ์ดนี้จะดีกว่าซะอีกอะ นานจัง Snap อ้าวอันนี้ผู้เล่นใหม่นี่ว่ะอยากแสดงอารมณ์เนี่ย ชื่อยัง Snap อยู่เลยยังไม่เปลี่ยนชื่อเลยอะ นิวยอร์กโอ้โหนิวยอร์กว่ะ ไอซาเบอร์ทูธนี่ถ้าโดนทำลายนี่ ค่าพลังต่อสู้ก็เท่าเดิมนะครับแต่ว่าใช้เนจีนี่จะเหลือ0ทันทีนะครับนี่ไง ก็คือได้เปรียบอะเอาง่ายๆ ไม่โดนครับเพราะเขาอยู่ทางนู้น สับการ์ดก้อนโอ้โหโอ้โห บ้าเชื่อหายเลย เกลียดสถานที่นี้มากเลยเซนเทอเรเนียเนี่ย สับการ์ดก้อนหิน5ใบเข้าเด็กทั้ง2ฝ่ายอ๋อมันใส่ศูนย์มาว่ะ นี่เหมือนทิ้งเลยอะ โอ้มอนสเตอร์โมโทโพลิสว่ะ พลังต่อสู้สูงสุดที่บวก3โอ้ย ผมต้องลงพี่นี้มาก่อนนะแล้วค่อยลงเดดล็อกเทิร์นต่อไป ก้อนหินอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยคิดอะไรอยู่วะเนี่ยลงแต่ก้อนหินเนี่ยเอ้ยต้องมีอะไรเล่นสไนแน่ๆเลยผมสงสัยนะครับ อ่ะไปซะทำลาย ไปเลย เนี่ยแล้วก็เด้งกลับมาก็ใช้0 energy นะครับนี่3แล้วก็กลายเป็น0เลยเห็นปะ โอ้โห ว่าแต่ลำบากแล้วว่ะ บักกี้มาช้าไปหน่อยว่ะ ลงที่เดิมนะครับแล้วก็อันนี้ฟิลลี่มาเลย ส่ง2ใบเลยว่าเป็นอะไรซักการ์ดอื่นนะครับ โอดินเมนิโต้โอ้โหตัวนี้แกวะ กอบลินโอ้โหมันเข้าใจเลือกจังวะ อย่าบอกมีการ์ด-8อีกอะถ้า-8ที่ซวยเลยนะเนี่ย แต่นี่ก็ยอมแพ้อ่ะ ไม่อ๋อมันได้เฉพาะทางนู้นได้อย่างเดียว โถ่ นั้นย้ายไปทางนู้นดีกว่า ไอ้แมกนีโตนี่อะไรวะลืมละ ย้ายการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่ใช้3และ4 Energy มายืมพื้นที่นี้ เจสสิก้าเหรอ เออยังไงก็ได้อยู่วะ แต่มีความเสี่ยงอะดิ เอาเสี่ยงเป็นเสี่ยงดีกว่าวะ เอามาเสี่ยงเป็นเสี่ยง โอ้มันย้ายไปแล้ว มานี่เลยเจสสิก้ามานี่ นี่เขาเหลืออีกใบหนึ่งนะโอ้โหฮาร์ดเน็ตว่ะ มันลงเลือกเองนี่ว่ะฮาร์ดเน็ตเนี่ย นี่ใครชนะเนี่ย ชนะครับผม ถ้าเสมอกันอย่างนี้นี่คือดูค่าพลังต่อสู้ข้างหลังมั้ง เราเหนือกว่าเรามีแมกนีโต้ไงแฮ่ โอเคครับผมก็ พอแล้วนะครับผมแหมเล่นกันนิดหน่อยนะครับผม ผมเล่นโอ้โหผมไป 1,300 แล้วอะผมเล่นนอกรอบไปเยอะมากดูดิ เรวคอลเลคชั่น 1,326 แล้วอะนะครับผม อ่ะเก็บเล็กน้อยผสมน้อยนะครับนี่เก็บให้หมดนะ ถึงเวลาแล้ว500 100โก900นะครับอ่ะ พอได้อีกว่ะอ่ะ ได้อะไรเนี่ย อ๋อเป็นของนี้แล้วอ่ะ Rocket Raccoon Booster อ๋อโอเคครับผม เอาแล้วผมจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ครับกับ Marvel Snap ผม Chapter ต่อไปครับ บ๊ายบาย